ทุกคนในซอยต่างส่ายหน้าด้วยความรำคาญ เจ้ามอม หมาจรจัดลายด่างหน้าร้านสะดวกซื้อ ที่จู่ๆก็ลุกขึ้นมาเห่ากรรโชกรถเก๋งสีดำคันหรูอย่างบ้าคลั่งทุกครั้งที่มันมาจอด พนักงานร้านทนไม่ไหว จนเกือบจะโทรเรียกเทศบาลมาจับมันไปขัง เพราะคิดว่ามันดุร้ายไร้เหตุผล ทั้งที่ปกติเจ้ามอมแสนรู้และเป็นมิตรกับทุกคน แต่คืนนี้เหตุการณ์กลับตาลปัตร เมื่อรถสีดำคันเดิมขับเข้ามาจอด เจ้ามอมไม่ได้แค่เห่า แต่มันวิ่งไปขวางหน้ารถ พร้อมส่งเสียงคำรามขู่ลั่น จังหวะนั้นเอง คนขับเกิดตกใจเหยียบคันเร่งพุ่งเข้าใส่ร้านเต็มแรง โชคดีที่รถชนเข้ากับเสาเหล็กที่เจ้ามอมยืนขวางอยู่อย่างจัง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ส่วนเจ้ามอมกระโดดหลบได้อย่างหวุดหวิดเหมือนในหนังแอคชั่น ตำรวจที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์รีบเข้าตรวจสอบ และต้องผงะเมื่อพบยาเสพติดล็อตใหญ่ซุกซ่อนอยู่เต็มท้ายรถ ความจริงเปิดเผยว่า จมูกอันเฉียบคมของเจ้ามอมได้กลิ่นอันตรายจากสารเคมีมาตลอด มันไม่ได้ก้าวร้าว แต่พยายามปกป้องทุกคนจากอาชญากร จากหมาจรที่เกือบถูกเนรเทศ กลายเป็นฮีโร่สี่ขาที่ช่วยชีวิตคนทั้งร้านไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์